โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์เนี่ยครับใน TikTok นะครับอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับแล้วมียอดแชร์น้อยเนี่ยอยากจะเพิ่มยอดแชร์ก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อาขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อาคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนะครับ อ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้ไปฉีก Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ ไอ จี TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอันในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มแชร์นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มแชร์นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับ ในบริการที่มีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้เลือกได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่อ่า TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปนะครับโดยการกดที่แชร์แล้วก็กด Copy ลิงก์นะครับอันในโทรศัพท์มือถือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ อันในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มแชร์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน แชร์นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราพบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมา แล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยนะครับว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องยอดแชร์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไป แล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ และก็มีจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่เคยเติมเงินกันเลยแกคุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางชิวเพย์เนี่ยก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และช่องทางที่ห้านะครับก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ ช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง Binance นะครับ อ่ะแล้วสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีกันก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็กดมาที่เมนูรับของขวัญตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเอารับของขวัญฟรีนะครับก็จะเป็นของ TikTok นะครับจะมีเป็นยอดวิวยอดไลค์และยอดติดตามนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็แค่นำลิงก์ของตัวเองนะครับมาใส่นะครับแล้วก็ใส่จำนวนลงไปนะครับแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะครับ อ่ะก็รับได้ทุกๆหกชั่วโมงกันเลยนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองใช้งานฟรีได้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อาจจะครับยอดแชร์นะมีอยู่ที่ห้าแชร์เองนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวครับยอดแชร์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยห้าแชร์กันแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับพอยอดแชร์ขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้นะครับโดยที่เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่ะแล้วหากว่า <coughs> เอาล่ะหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับอ่ะก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมินสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมินกันได้นะครับ อ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ